สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม พาพี่น้องมาอยู่ตลาดนัดโคกระบือ ชมพู่บุตรหรือตลาดหนองแกอำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับเบิ่งบรรยากาศครับรถงัวรถกล้วยกำลังเข้าครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่3เดือนมิถุนายน2566ครับ ให้พี่น้องชมบรรยากาศนะครับของตลาด งัวหนองแกเฮา รถนายห้อยนายห่างถึงรถคนงัวกำลังเข้ามาเอาพี่น้องชมบรรยากาศไปก่อนครับ เดี๋ยวจะนำเรียนราคางัวให้พี่น้องเบิ่งบาน เขาส้นงัวบาน คุณครับ กำลังเข้ามา เวลา ตี 5เฮ้ย5 นาที 6 โมง งัวกล้วยกำลังเข้าครับเต็มรถหมอกปอก หวัดดีลูกหวัดดี วันนี้ไรหวัดดี เอามาจากโตแล้วมือเนี่ย ใส่ลูกสาวเขาลูกอ่ะ นึกขายมันแล้ว
สองตัวนี้พ่อได้เงินขี้ไล่มาดอก
แม่ลูกอ่ะ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวเจ้าบาทลูกสาว
เอา 28,000ค่ะ
28,000แม่ผสมอีกไป
ผสมแล้วล่ะมั้งค่ะบัดนี้ลูกใหญ่ดอก
28,000ลูกปูครับ130 103 28,000ต่อรองไหนนะลูกสาว
ต่อรองได้ค่ะ
มันได้ลูกจักตัวหรอยังไรจะว่า
ได้สี่ตัวพะนะ
ต่อรองไหนลูกสาว
ได้ค่ะ
มีบ่
ว่าแบบนี้สองตัวนี้พอ
โอ้ เอาไผมักน้ำแม่ลูก28,000ต่อรองได้เพราะลูกสาวฝากเบอร์โทรลูกสาว
064ค่ะ
064
097ค่ะ
097
5293
5293ลูกสาว
หน่อยค่ะ
ลูกสาวหน่อยเอามันมาแล้วลูกเด้อเนี่ยไล่ใส่พวกเจ้าอ่ะ
อะไรมาคนไหนจะปัดเลย
ฮะ เดี๋ยวจักบาทอยู่รถเนี่ย ฮะ ทั้งสองตัวเนี่ย
ตัวละ
ตัวละ14,500สูง
ซื้อดอก บอกเขาเนี่ยว่าห้องซื้อ
ห้องซื้อ รถสุดๆเจ้าบาทตัวนี้
ตัวเนี้ย
แม่น
ตัวนี้ก็จะได้ นั่นก็สิประมาณ 3,000 นี่ละ
รอดว่าได้บ่
มันจะอยากอายคนซะหนอ
มันสิอายุตีรอดซื่อๆ
มันก็อยากอายตัวมันโตปานนี้รอดเห็นว่า
ฮะ ฮะ
พวกเจ้าขาเมื่อนั้นมันโตซ้ำนี่บ่
ว้ายมันก็ตัวใหญ่กูดีเลยเว้ย ตัวนี้มันผสมไปยังไงนี่
ผสมแล้ว
ท้องแค่เดือนเหรอ
ไม่4-5 เดือนแล้วเด้ ว่ามันหีมันหดขึ้นฮอดไปได้แล้วมัน
ครับผม
นั่นแบบนี้ ไอ้หัวมาหน่อยมือนี่มัน ว่าปลูกตัวนี้กัน
เอาไผมักน้ำฝากเบอร์โทรยังไง
080
080
765
765
8158
8158
พ่อใหญ่ไรจังหาร
พ่อใหญ่ไรจังหันมันหมานครับขอบคุณ เดี๋ยวได้กลับมาต่ออีกขันรอดเอาเลยเด้นี่ ขันรอดเอาเลยเด้นี่
ก็จะว่าไปตัว
มือนั่นก็ซื้อ12,000มัน
มันบ่ดีปานนี้ดอก
กัดตัวใหญ่กว่านี้อยู่
มันบ่ดีปานนี้ มันขาพูดกับพูดง่าย
เอา มองสุดๆได้เท่าไรหรือเอา
อัน2,700
ยังก่อน
2,700
โอ้
เลย บ่ได้อันนั่นกันอีกบ่ได้เยี่ยมบ่ได้
เอาเดี๋ยวผมไปเดินสายก่อน
มันว่ากลับออกมา
ครับครับกลับมานี่ละ มาหวัดดีครับมาแล้วครับทองใสไก่น้อยมาจากยโสธรแซ่บแซ่บ ขายดิบขายดีแซ่บก็แซ่บ เหมือนบ่เป็นเหลว <laughs> ข้าวกี้ก็มี เนื้อแห้งก็มีผู้ใดกินไก่บ่ได้กินเนื้อแห้ง อันนี้เขาเอิ้นไส้กรอกคือหยังก็ลูกนี่
ไส้กรอกครับ
ไส้กรอก ไอ้หมูนี่กินบ่ใส่ข้าวดอก เอามาสนับสนุนกันเด้อ ทองใสไก่น้อย ทองใสไก่น้อยมาจาก ยโสธร ไม้ละ20 บาท3 ไม้ 50วันอังคารเปิดอยู่จังหวัดยโสอยู่ข้างๆตลาดนัดเที่ยงหวาง อยู่ใกล้ๆปั๊มปตท.บอกอา เฮ้ยพี่ที่เนาะ เอาพี่น้องไปอุดหนุนนะครับเด้อ
ไม้ละ20 3 ไม้ 50
สวัสดีครับ ได้เราบ่เสียเล็ก
บ่ครับบ่
อันนี้แม่ลูกคือเพิ่นแยกเด้อนี่
งัวสาวครับตัวนี้
ตัวนี้ว่าสาว
จักบาทครับเสีย
ไงแล้ว
นี่47ครับ
47,000เสียเล็กกำลังมองหาอยู่นี่
ครับแดงดีครับ
ลูกไผอ่ะ
ลูกกันลูกสติงเล่ครับแม่เป็นปีศาจแดง
ลูก โอ้
11 เดือน
ลูก 11 เดือน สูง103เท่าไหร่
35 36เนี่ย
ไปรถบัวกำลังเข้ามาไปอาไปคือมาสวยเสมอเนี่ย ต่อรองได้
ก็ร้องได้ครับ
รับประกันตำหนิทุกอย่าง
ครับผม
แดงจนเหลี่ยม
อยากเป็นเหลี่ยม
ง่วจากไสอ่ะ
ผมมาตอนหนองพอกครับ
เอ้าไผมักน้ำครับงามๆเนี่ยฝากเบอร์โทร
085
086
085
085
046
046
5605ครับ
5605 รับส่งจากโล
ครับผม 100 โลครับ
เอามันหมันอ่ะ
นี่น้อยนี่ทราบเก่านะครับ
29
ครับผม
ของเจ้าคือกันบ่
ครับผม
ลูกหลอดหรือโต
ตัวโตแล้ว ไม่ได้ถามหาไม่ได้ถามหาไป
โอ้สูง130บวกคือกันนี่ครับเนี่ย29โทษตามหน่อยครับตัวนั้นกับตัวนี้ตัวนี้29เสียเล็กมักลูกขึ้นมักแม่ขึ้นจะเอาทั้งผู้ทั้งเอาทั้งลูกทั้งแม่
มักแม่ลูกนะครับ
เปิดเท่าไหร่กันอัน
เจ้ามักอีหลีมักงัวหน่อยตัวนั้นไอ้เราซื้อก่อน
150,000ครับ
150,000
บัวแยก
ลูกไผ่
31
ลูกกัน31ครับ
ผสมอีกไปแม่มัน
ผสมครับ
พ่อใด
เอ68
ผสม68
ลูก 31ผสมไม่68
ครับผม
แต่ลูกมันจะบาทกว่าครับ
บัวแยก
เอา
เพิ่นบ่ทันแยกมันตัวน้อยอยู่
ก็บ่ได้นั่นก็
แต่แม่มันเด่น
ก็บ่ได้ขายคือเอาเขาฟาร์มของเลี้ยงไว้อยู่ฟาร์ม
ว่า ครับ
ลูกมันงามเนาะครับเนาะ
ลูก
เพิ่งซื้อมาเมื่อคืนนี่
31
ซื้อมาจากบาทนั่น
ซื้อมาเก่า10กว่า
เปิดไป150,000บ่
ซื้อมาใช้ก็บ่ฮู้ดอกตัวไปตัว
บ่ฮู้ดอก ตัวก็ได้
ซื้อตัวขายเนาะได้ห้อยเนาะ
สูงร้อยจะได้แม่มันน่ะ
140บวกอยู่หรอกครับ
โอ้เบิ่งกกหางไหมครับ งัวจากไสอ่ะ
งัวสารคามครับ
วัวสารคามโอ้ ต่อรองได้อีก
ครับต่อรองได้
รับส่งเพิ่นจักโลครับ
โอ้ย บ่ส่งหรอกครับ
บ่ส่งดอกโอเคเอาไผมักน้ำฝากเบอร์โทรครับ
080
080
956
956
4110ครับ
4110ห้อยหยังครับ
ห้อยฤทธิ์สารคาม
ห้อยฤทธิ์สารคาม ลูกงามคักแดงองตรงอยู่ เอาเบิ่งลูกให้เพิ่นเบิ่งคักๆกันนะ คือรอแถลง แดงองตรงเลย เบิ่งกกหางนะ สบายดีลูกสาวเอามาจากตัวลูกมัน
มา
อันนี้ขายแล้ววัน
บ่จ้ะ
เนี่ยเสียเล็กคือว่าขายแล้วว่าหัน ฮะ โอ้เพิ่นซื้อก่อน
ขายผู้นี้
โอ้ จะได้เท่าไรลูกหนึ่ง
เปิดไว้95ครับ
ลูกไผ่
31ครับ
ลูก31อาหยะอีกแล้ว เสียเล็กยืนน้ำลายไหลอยู่ <laughs> สูง130บวกเลยนี่เนาะเสียเล็ก
แม่นครับ
ครับ มา135บวก
ครับ เอาต่อรองหน่อยคือเก่าเนาะ
ครับผม
บ่เอาปากบ่โทรบ่
เบอร์โทร 083
083
144 2898ครับผม
144 2898จากไสอ่ะ
มาปีปทุมครับเอสารคามฟาร์ม
เอาสาธุเป็นยบุญคุณงาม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  ยังสองตัวสิลูก
จ้านี่สองตัว
แม่ใหญ่เท่าไหร่นี่
แม่ใหญ่นี่ท้อง CY096แยกเพศ
แยกเพศ
แม่นค่ะ
จักเดือนแล้ว
งัว F1 รับประกันท้อง3 เดือน
อ๋อรับประกันแล้ว
จ้ะ
ตรวจผ่านแล้ว
ตรวจท้อง
ครับผม
มีคลิปเป็นตาเศร้าเรียบร้อยค่ะ
สูงร้อยเท่าไหร่
สูง153เด้อจ้ะ
โอ้
จ้ะ 153
งัว F1ครับ
จ้ะมีใบเพชรพร้อม
มีใบ อุลตราซาวด์เรียบร้อยแล้วเปิดไปเท่าไหร่ลูก
จ้ะ เปิดไว้120,000
120,000
ต่อรองได้
ต่อรองได้ เมียน้อยนี่เด้
แม่น้อยนี่ก็ลูก68จ้ะ
ลูก68
อายุ9 เดือน
อ๋อ
ขาย130
อยากได้จักบาทลูก
เปิดไว้55,000จ้ะ
55,000อ้าเนี่ย นี่ก็ F1 บ่นี่
แม่นจ้ะ เอกสารส่งจด
ติด68พร้อมตัวนี้
รอใบเพชรจ้ะ
ครับ งวดจากไสลูก สารคามบ่
ว่าปีจ้ะ
บ้าปีบ่
แม่น
เอาไผมักน้ำฝากเบอร์โทรได้อ่ะ
083
083
144
144
2898
2898ห้อยยังลูก
เอสารคามค่ะ
ห้อยเอสารคามมานะลูกเด้อ
ขอบคุณค่ะ
พ่อย่างก่อน สบายดี
จ้า
เคอเลอร์นี่ ผสมไปล่ะ
ได้3 เดือน
ฮะ
3 เดือน
บักกันทองแล้ว
ตรวจท้องแล้วค่ะ
สูงร้อยเท่าไหร่มันคือเธอเลย
160บวกอยู่ดอก
ฮะ
160จ้า
โอ้สูงดีครับ
ท้องสาว
จะได้เจ้าบาทอ่ะ
เปิดไป67จ้ะ
ฮะ
67
เปิดเป็น170,000
67,000
67,000โอ้ติด บดน้ำ67,000 บาทครับ รับประกันทองแล้ว ใหญ่ยาวสูง ไข่ไหม ไข่ก็งาม พกหางไงครับ ต่อรองหน่อยเนาะอาเนาะ รับส่งพอจังโล
100 โลจ้ะ
งวดจากไสอ่ะ
สารคามค่ะ
เอาฝากเบอร์โทรอา5,000บางน้ำ
093
093
412
412
3246
3246ห้อยยังล่ะ
ห้อยอัดจ้ะ
เอามันมาได้อาได้ขอบคุณครับ มา หวัดดีลูกไส้
ครับผม
เท่าไหร่นี่
57ครับ
57,000ผสมไป
8 เดือนแล้วครับ8 เดือนแล้วใกล้ออกแล้ว31ครับ
พอไหน
K31
4 3 1 2 สูงร้อยเท่าไหร่อ่ะ
140ครับ140
ออกเดือนหน้า
ครับออกเดือนหน้ากลาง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 เดือนนี้แหละกลางกลางเดือนมิถุนายนนี่แหละ
ครับ อยากได้จักบาทก่อน
เพราะว่า8 ตัวแล้ว 57ครับ
57,000เอา พกหางกันไงครับรับประกันตำหนิทุกอย่าง
ครับรับประกันตำหนิทุกอย่างครับ
อ้าง ใกล้ออกแล้วครับ งามอยู่สวดทรงเงี้ยวดีอยู่
ครับไม่เชื่องดี
เอาไผ่บังน้ำฝากเบอร์โทรอ่ะ
ครับ087ครับ
087
866
866
4741ครับ
4741
ครับ
จากไสอ่ะ
สารคามครับ
เอามันหมาได้ขอบคุณครับต้นแม่ลูกแม่นบ่
แม่ลูกของเจ๋ครับ เจ๋สารคาม
หวัดดีเสียแม่ลูกของเจ้าวะ จักบาทอ่ะ
79ครับ
79,000แม่ผสมอีกไป
ยังครับผม
สูงเท่าไรแม่มัน
150นี่ครับ
โอ้ ลูกไผ ลูกกับลูกแม่ โอ้ ลูกสีแดงดีอยู่มันตั้งแต่ออกไปทาง ปีศาจแดงนี่เนาะ
แม่งครับ ปีกแดงปีศาจแดง
<laughs> ต่อรองได้ โอ้สูง ยาวท้องว่างอยู่ครับ เอาไผ่มักน้ำแม่ลูกโคมนี่ฝากเบอร์โทรอ่ะ
083 ครับ
083 144
144 2898 ครับ
ยังก่อน
2898
2898มันมาได้อ่ะได้ขอบคุณครับ อ๋อหวัดดีลูกหวัดดีครับ จะได้จะบาทลูกตัวเนี่ย ฮะ
49,000
49,000ลูกไผ่ล่ะ
พริกแดง
ฮะ
พริกแดง
พริกแดง สูง130บวกครับ แดง มีขาวนิดเดียวนี่ หัวหางกันไง แม่นี่เดี๋ยวลูก
แม่นี่บ่ครับ45
45,000แม่สาวทั้งสองตัว
แม่สาวครับ
งามงามยาวๆรับประกันตำหนิทุกอย่าง
แม่นครับ
เอาไผ่บักน้ำสองโตนเลือกเอาสีแดงจัดกับสีขาวเปลือก ฝากเบอร์โทรอ่ะ
098
098
171
171
5214
5214จากไสอ่ะ
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์รับส่งเจ้าโลลูก
ร้อยโล
เอามันหมาตลาดเด้อพอยางก่อน หวัดดีเสียหวัดดีครับแม่ลูก
ครับ
ลูกแม่
ครับ
อยากได้จักบาท
65
ฮะ
65
65,000
ครับ ลูกแม่ย่างดี
ลูกแม่อย่างดีสูง104ไป
104ปลาย142ที่3นี่ครับ
ลูกมันลูกไผลูกมันน่ะ
ตามความไว้คือบอกอย่างนี้เหรอครับไม่ใบ ลูกหลอดนะไม่ใบเกิดด้วย
เปิดไปเท่าไหร่ก็ว่าหัน
65ครับ
ต่อรองได้อีก
ต่อได้อีก
รับส่งเพิ่นบ่
พร้อมส่งพร้อมอีกในราคากัน
เอา งัวจากไสอ่ะ
ราคาครับ
เอาห้อยหยัง
ห้อยอัด
ห้อยอัด
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรเสีย
093
หยังก่อน
093
093
412
412
3246
3246
ครับผม
เสียอัดสารคาม
ครับ
มันครับขอบคุณครับ เอากำลังเขามางัว
ได้อย่างมา ได้อย่างมา ยังไงไก่ห้อยตรงนี้เลยนะ
ไปครับเชิญแล้วครับเชิญ โอ้ยสบายดีลูกสาว มื้อนี้ได้แม่ลูกติ แล้ว7 เดือนเราเสียนี่
20 มือครับ
20 มือลูกไผ
ออกฟอร์ด
ออกฟอร์ด
604
แม่หัวโล้นธรรมชาติเฮ็ด
ธรรมชาติครับ
ธรรมชาติอยากได้เท่าไหร่เสีย
85,000ครับ
85,000 บาทสูงร้อยเท่าไหร่ โอ้อ้างดีนะครับ โล้นธรรมชาติ ติดโคตรน้ำ ลูกก็ฟอร์ดครับน้อยๆสวัสดีครับคู่48ต่อรองไหนเนาะเสียเนาะเอาไผมักน้ำลูก แม่ลูกเนี่ยครับฝากเบอร์โทรเสีย
062
062
192
192
1213
1213มันหมาเด้อเสียเด้อ พอยางก็บัน แล้วบ่ล่ะบ่ขายเมื่อล่ะบ่จะว่าหั่น ฮะ เดี๋ยวไปซื้อมาโลดเดี๋ยวสิกินน้ำ สวัสดีครับอา อันหมูนี่งัวเอฟบ่เนี่ย
หัวเอฟ
F1 ให้ F2
F1 ครับป๋า
อ๋อ
ลูก31
ลูก KF31 สูงร้อยเท่าไหร่
131ครับ
131 เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้46,500
46,500
ครับผม F1
สูงร้อยเท่าไหร่ก่อน
30 31
ครับผม พ่อสืบไปเลี้ยงกันนี่เนาะ
ครับ
รับประกันตามนี้ทุกอย่าง
ไม่มีตำหนิครับ
งัวจากไส
ครับ
งัวจากไส
งัวว่าปีครับ
เอ้าไผมักน้ำครับงัวเอ็มหนึ่งฝากเบอร์โทรครับ
095
095
990
990
2838
2838ห้อยหยังครับ
ไอ้ไรอบอุ่นฟาร์มครับ
ขอบคุณครับรับส่งคนจากโลกขอบคุณครับ หมานตะเศร้า เดี๋ยวดำไปป้าจะกินฮะ
คุณจำได้คนว่ามีเงินทองแบ่งปันกันใส่
ครับครับ
มีเงินทองแบ่งปันกันใส่ทุกอย่างไงจะรอสีเนื้อกัน
ไปได้เด้อ หวัดดีครับหวัดดี แม่ลูกวัน
บอครับแม่สาวทั้งสองแม่ครับ
อันนี้ลูกใครนี่
อันนั้น บ่มีพอครับ
มีอยู่เจ้าของเนี่ยผู้จูงอยู่นี่แหละ จะได้เจ้าบาทอัน
ผมจะได้27,000ครับ
27,000โอ้สูง130บวกพอดีครับแม่นี่ดี
แม่นี่ผมจะได้42,000ครับ
42,000
พื้นธรรมชาติครับ
ขึ้นไปสะสมไปนี่
บอครับเพิ่มผสมครับสาว
สูง105พอดีเนาะ
ครับ ธรรมชาติ
ต่อรองได้อีก
ได้ครับ
เบื้องหน้ามันนี่ รับส่งเพิ่นจังโล
100 โลครับ
100 โลงวดจากไสอ่ะ
เจ็ดตูนะครับ
เอ้าไผมักน้ำฝากเบอร์โทรอ่ะ
065
065
341
34ยังก่อน
341ครับ
341
0980
0980ห้อยหยัง
ห้อยปุกนะครับ
ห้อยปุกกระตุ
ครับ
มันมาได้ขอบคุณครับ โอ้เพิ่นบ่อยหางงัวผูใหญ่ พอพันใหญ่บ่ทันเห็นจากตัวเด้อพี่น้องเด้อ สายหูก็บ่เห็นเหมือนเนี่ย เดี๋ยวย่างหาให้ก้อนท่าพ่อ เอาชมบรรยากาศไปแล้วครับเดี๋ยวผมกำลังหางัวผูใหญ่ให้เพิ่นอยู่ กับสายหูก็บ่เห็น หาวัวพ่อพันธุ์ ยังไม่เห็น เสียวัดเอามาจากตัวละมันนี่
คู่นี้ สี่ตัว
สี่ตัวสาวหมดนี่ ตัวเท่าไหร่มูนี่
คู่นี้เปิดไว้57,000ครับ
57,000สูงตัวละ130บวก สูสี104ตัวละ57,000สองตัวนี่ ตัว อีกสองตัวบ่ เท่าไหร่ล่ะนี่
39
ตัวละ39,000ตัวละ39,000กับสูง120บวก เล่แม่นบ่เสียวัด
แม่นครับ39,000คู่นี้ไหม
คู่นี่39,000วันสองตัวเนี่ยว้าย39,000 บาท ตัวละหมื่นกว่าบาท เอาไผมักน้ำเสียออดกับฝากเบอร์โทร
093
093
336
336
7224
7224เสียออดปทุมรัฐมันหมันได้ลูกนะพอยางก่อน เห็นงัวหูแล้วบาด เพิ่นบอกให้ทายงัวหูให้เบิ่งหน่อยนี่ สวัสดีครับพ่อลุงแม่ลูก ห้วยแม่สาวเถอะ
แม่สาวทั้งสองแม่
บักไล่ จักบาทน่ะ
ได้ คู่นี้ว่าเดียว50,000
50,000ตัวละ25,000เนี่ย โอ้ แม่สาวทั้งสองตัวติบ่ลุง โอ้สูง150พุ่นนี่นอน แฟนซีเฮา ติดโบสพร้อม เออคู่นี้50,000เออเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ต่อรองได้
ต่อรองได้
เอาไผมักน้ำฝากเบอร์โทรพ่อลุง
โอ้ยเบอร์โทรที่บ่ได้
มาจากไส
จากร้อยเอ็ดนี่ล่ะ
จากร้อยเอ็ด นะมันมานะครับ ขอบคุณครับ มันเดี๋ยวเห็นสายหู โอ้เห็นนี่พี่น้องเลย
นับเบิ่งเงินก่อนนี่
พ่อพันธุ์ใหญ่ก็ไม่มี
เจ้านับเบิ่งเงินไปแล้วน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขายกันเหมือนหรอสวัสดีครับ
ครับกับพ่อได้ขาย
ครับผมครับ
ไอ้ขาวหน่อย
จักบาท จักบาทอีกขาวหน่อย
13,000
หวัดดีอา จะได้เท่าไหร่นี่
เปิดไว้ 13
13,000 เอามาจากตัวอามัน
มาสอง
ตัวนั้นเด ขายเหลือตัวเดียวนี่บ่ งัวจากไสอ่ะ
จัตุ
จัตุ ต่อรองได้
ค่ะ
ฝากเบอร์โทร
065
065
490
49หยังก่อน
490
490
3798
3798มันหมาดาเด้อขอบคุณครับ หาสายหูให้พี่น้องบ่ได้ดอกเด้อ พอพันใหญ่ก็บ่มี ชมบรรยากาศไปเรื่อยครับ
อบต.แลมโบ้นะครับ เจ้าของรถอบต.แลมโบ้เอาทะเบียนใบไม้ต่อเต่า 6104มหาสารคามครับเอาที่ประกาศแล้วครับเอาขึ้นรถจะเข้าเลยนะ อบต.แลมโบ้ครับเอาขึ้นรถจะเข้าเลยครับขึ้นรถจะเข้าเลยครับ
โอ้หางัวสายหูให้พี่น้องบ่เห็นนะครับปักเถิกใหญ่ก็บ่มีแต่เถิกน้อย เอาคลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องซ้ำนี่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งหักแพงกันได้ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีร่ำรวยสุขุสุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูมวลชนสเตชั่นให้ได้พี่น้องเด้อ สบายดี